สวัสดีค่ะพี่ผักบุ้ง มีลูกค้าสนใจทำแบรนด์แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงพอจะแนะนำได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ นัดลูกค้าเข้ามาที่โรงงานได้เลยนะคะ โรงงานเราน่ะรับทำแบรนด์แบบครบวงจรดำเนินการให้ลูกค้าทุกอย่างจนพร้อมขายเลยค่ะ แล้วเราจะมีทั้งสูตรมาตรฐานและพัฒนาสูตรนะคะ ผลิตภัณฑ์แม่และเด็กก็มีนะคะ เอาไว้แบบตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายแบบแม่ๆอะไรอย่างนี้ค่ะ เมคอัพเราก็มีค่ะรองพื้นลิปสติกปัดแก้มขั้นต่ำเนี่ยจะถ้าเป็นผิวหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ ห้า กิโลค่ะ ถ้าเป็นผิวกายเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อย ชิ้นเท่านั้นค่ะ
ค่ะลูกค้าแจ้งว่าถ้าไม่เอาสูตรมาตรฐานแต่มีสูตรที่ชอบอยู่แล้วทำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ลูกค้านำตัวอย่างมาให้ที่โรงงานเลยนะคะ แล้วก็แจ้งงบประมาณที่ต้องการได้เลยค่ะ จะเป็นในส่วนของการพัฒนาสูตรค่ะ
ถ้าลูกค้าไม่มีตัวอย่างทำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ลูกค้าแจ้ง feel เนื้อที่ชอบได้เลยค่ะ อยากได้ประมาณไหนสรรพคุณยังไง สารสกัดอะไรบ้าง แล้ว อาร์ ดี ก็จะขึ้นเนื้อให้ตามที่ลูกค้าบีฟเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูนำข้อมูลไปแจ้งลูกค้านะคะ
ได้เลยค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากทำแบรนด์นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะข้อมูลติดต่อไว้ให้ค่ะ และสำหรับ อี พี ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชมโรงงานค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูห้องพัฒนาสูตรด้วยค่ะ จะพาไปพูดคุยกับ อาร์ ดี นะคะ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ